วิธีการที่เขาให้สิทธิประโยชน์กับผู้ลงทุนที่มาลงทุนในไทยเนี่ยนะต่างจาก BOI คือ BOI เนี่ยจะมีกฎกติกามารยาทชัดเจนว่าเขาจะให้สนับสนุนกิจการประเภทไหนยังไง ให้แบบไหนเท่าไหร่ เว้นภาษีกี่ปี แล้วทุกคนก็จะได้เหมือนกัน แต่ของ EEC เนี่ยต่างออกไป ถ้าคุณมาลงทุนในประเทศไทย เงินทุนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ EEC ใช้วิธีเจรจาต่อรอง คุณมาลงให้เยอะหน่อยสิ แล้วเดี๋ยวจะจัดการตรงนี้ให้อำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคพื้นฐานให้เรียบร้อยนะให้พร้อมให้เขาลงทุนแล้วก็ดำเนินกิจการได้เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราคาดหวังว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใหม่ New S Curve ที่จะเข้ามา ปรากฏว่าข้อเรียกร้องของ FDI นักลงทุนจากต่างประเทศเหล่านี้นะขอสิ่งเดียวกันและเหมือนกันหมดเลย ก็คือต้องการไฟ RE 100%ประเด็นคือว่า EEC ก็บอกว่าไม่สามารถจะให้ได้ ปีนี้ยังให้ไปปีหน้าให้ไปปีโน้นก็ยังให้ไม่ได้ก็บอกให้ไม่ได้ตอนนี้ไม่เป็นไรเขาเข้าใจ แต่เขาขอแผนของประเทศไทย นโยบายที่ชัดเจนว่าปีหน้า RE กี่เปอร์เซ็นต์ ปี 30 กี่เปอร์เซ็นต์ 35 กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามีแผนที่ชัดเจนเนี่ยเขาไปดูได้ว่าเขาจะตัดสินใจมาลงทุนประเทศไทย หรือจะไปที่อื่นที่สามารถจะให้ได้ทันใจเขามากกว่าประเทศไทยผมเลยบอกท่านเลยครับอันนี้มันไม่ใช่ปัญหามันเป็นวิกฤตแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดประเทศไทยไม่มีคำตอบให้เขาเขาหันหน้าไปประเทศอื่น เงินทุนที่จะไหลเข้ามาลงทุนในประเทศไทย มา generate เงิน generate รายได้ มาสร้างงาน มีการถ่ายทอดเทคโนโลยี มีโอกาสและมากมายของประเทศไทย มันก็จะหายไปหายไป ที่ผมใช้คำว่ามันจะไม่ทัน